เพื่อนๆคะ เราคือผู้เลือกนายกลุงตู่นะคะ ในตอนเลือกตั้ง และเรา ก็คือผู้ที่เคยพูดกับคนในครอบครัวว่า ลุงตู่คงบริหารประเทศไม่เก่ง เพราะว่าท่านเป็นแค่ทหาร แต่ที่เราเลือกท่าน เพราะว่าเราคิดว่าท่านคือคนดีที่พ่อหลวงเลือก แต่มาวันนี้นะคะเพื่อนๆ เราไม่เสียใจเลยค่ะ ที่เราเลือกลุง เราภูมิใจในตัวเองนะคะ ที่เราเลือกลุง เพราะผลงานของลุงคือมันผุดออกมาเยอะมากๆเลยค่ะ ลุงและทีมงานของลุงเก่งมากๆเลยนะคะ 8-9 ปี ที่เรามีนายกประยุทธ์จันทร์โอชา หรือนายกลุงตู่นะคะ เป็น 8-9 ปีที่มีแต่ความสงบร่มเย็นของประเทศ เพราะลุงไม่เคยโจมตีใครค่ะ และลุงก็มีแต่บอกให้ทุกคนรักและสามัคคีกัน อันนี้คือความจริงที่เรามองเห็นเวลาลุงออกสื่อนะคะ ส่วนผลงานของลุงมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการ วางฐานรากให้ประเทศ ทำถนนหนทาง รถไฟ เรืออากาศ อะไรก็แล้วแต่ เราไม่เคยเห็นผ่านสื่อเลยค่ะ เราก็เพิ่งมาเห็นในช่วงหลังๆ ก็คือตอนนี้เองนะคะ มันยิ่งทำให้เราภูมิใจและก็ดีใจ ที่เราเลือกคนไม่ผิดค่ะ เรามาคิดย้อนกลับไปอีกทีนะคะ ตอนที่เราค้าขายคือเราเป็นแม่ค้าค่ะ 8-9 ปีที่ลุงบริหารประเทศ เราไม่ได้ค้าขายย่ำแย่เลยนะคะ แต่ก็แปลกที่ทำไมเรารู้สึกว่าเราแย่ นั่นเป็นเพราะ สื่อพาเราแย่หรือเปล่า จริงๆมันโอเคกว่ารัฐบาลชุดนี้บริหารแบบมากมายเลยค่ะ มันอุ่นใจนะคะ ตอนที่มีลุงตู่ประชาชนอุ่นใจ กล้าจับจ่ายใช้สอย เพื่อนๆคะ 8-9 ปีที่ผ่านมานะคะ ถ้าไม่ใช่รัฐบาลลุงตู่แล้วมาเจอวิกฤตโควิด แบบตอนลุงตู่บริหาร ประเทศคงตายไปนานแล้วค่ะ แต่เป็นบุญของคนไทยนะคะ ที่มีลุงตู่บริหารประเทศในช่วงวิกฤตโควิด เราเองก็เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่ได้เงินเยียวยาจากรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นเราชนะ โครงการคนละครึ่ง หรือเงินชดเชยตอนนั้นนะคะ ที่ค้าขายไม่ได้เลย ได้เดือนละ 5,000 นะคะ 3 เดือนก็คือ 15,000 มันทำให้เรารอดตายค่ะ มันทำให้เรามีเงินซื้อข้าวกิน เพื่อนๆหลายคนก็คงจะไม่ลืมตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ทุกวันนี้เป็นยังไงคะเพื่อนๆ ประชาชนไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยเลย ยอมรับเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือเงียบมาก แล้วเราก็งงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าคนที่โจมตีลุง อย่างเขาสามารถร่ำรวยได้ในยุคของลุง ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายออนไลน์เนี่ย มันมีบางคนที่ต่อว่าลุงเหลือเกิน ว่าลุงบริหารประเทศไม่เก่ง ทั้งๆที่ตัวเองร่ำรวยมีเงินร้อยล้านพันล้านจากยุคของลุง และก็อย่าลืมนะคะว่าการค้าขายออนไลน์หรือการจับจ่ายใช้สอยกันจะจ่ายเงินเล็กๆน้อยๆ5 บาท 10 บาทเนี่ย ผ่านแอป ผ่านพร้อมเพย์ผ่านระบบธนาคารเนี่ย ความทันสมัยเหล่านี้เกิดขึ้นในยุคไหน เกิดขึ้นในยุคของลุงใช่ไหมคะ อันนี้เราต้องยอมรับนะคะว่าลุงตู่และทีมงานของท่านคือเก่งมากๆเลยค่ะ เราอุ่นใจมากๆเลยที่มีนายกประยุทธ์ค่ะ อยากบอกลุงว่าคิดถึงลุงนะคะ ส่วนทุกวันนี้รัฐบาลภายใต้การบริหารของรัฐบาลชุดนี้เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ โดยส่วนใหญ่ของประเทศคือเงียบเหงาซบเซาค่ะ ถ้าใครที่ค้าขายดีคึกคักเราก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยอย่างจริงใจเลยค่ะ แต่เราดูโดยภาพรวมแล้ว คนไทยลำบากค่ะ 5 บาท 10 บาทก็คือต้องคิดเยอะต้องคิดมากเลย แล้วตอนนี้งบประมาณของประเทศนะคะ ลงไปสู่ประชาชนคือน้อยมาก ตอนนี้แทบจะตัดทุกงบที่จะเข้าถึงประชาชน อย่างเงินดิจิตอลที่จะไม่ได้ที่ยังไม่ได้ยังไม่เกิดเนี่ยนะคะ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ คนที่ได้ประโยชน์ก็คือนายทุน แล้วล่าสุดนะคะ ข่าวที่น่าเห็นใจก็คือ เงินชดเชยของชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ก็จะถูกตัดไปกลายเป็นปุ๋ยคนละครึ่ง ซึ่งคนที่ได้ประโยชน์ส่วนตัวเราเรามองว่าเป็นนายทุนได้ประโยชน์ไม่ใช่ชาวนาค่ะทำไมงบประมาณของประเทศเงินภาษีของประชาชนถึงไม่เข้าประชาชนคะ ประชาชนนี่ยังจนอยู่เลย แต่นายทุนเขาไม่อดตายค่ะ อยากให้ผู้บริหารประเทศนะคะ คิดถึงผลประโยชน์ของประชาชนให้มากๆ ดินแดนของประเทศไทยก็อยากให้คงไว้ให้คนไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเกาะกูด หรือว่าข่าวให้ต่างชาติเช่าที่ดิน 99 ปี สงสารคนไทยนะคะท่าน